สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ที่เหนือเมฆ แฟมิลี่นะคะ ที่เขาค้อจ้า เป็นแบบเนที่พักสไตล์ครอบครัวเลยนะ ใครแบบมีน้องเล็กๆอะไรเงี้ย พามาเล่นได้ คือแบบ เพื่อการเด็กโดยเฉพาะจะบอกไว้เลย มีสระว่ายน้ำแต่สระว่ายน้ำท่ามกลางอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะหนาว น้องต้องทนความเย็นให้ได้ บรรยากาศดีมากค่ะ ดูนะจ้า เป็นวิวกังหันนะ ใครเห็นกังหันไหมตรงนู้นเนี่ย ว้าว มีละอองฟองด้วย เสียงนกจิ๊บจับจิ๊บจับมากจ้า น่าสไตล์ญี่ปุ่นนะจ๊ะ นี่สระว่ายน้ำค่ะ หลานเล่นไปเมื่อวานตอนเย็น หนาวสั่นจิ๊กจิ๊กแต่ก็อยากเล่นนะจ๊ะ อันนี้บ้านเราพักบ้านหลังนี้นะ ดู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  ดูดีไหม ดูดีมากเห็นกังหันลมไหมจ๊ะ นี่ มีแบบหลายอย่างอ่ะ มีเป็นแบบโดมก็มีนะ ดูโคมไฟ กังหันลมวิววิววิวนู้นเห็นไหม นี่เลย เหนือเมฆ แฟมิลี่ เจ๊ใครสนใจก็ search ดูเขาค้อจ้ะ